สวัสดีค่ะ Laili shop นะคะ พบกับทุกๆคนนะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ Laili นำเสนอเสื้อตัวเดียวนะคะนำเข้าจากอินโดนะคะ หน้าอกนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะคะ คอกว้างมีกระดุมนะคะ คอกว้างมีกระดุมนะคะ แขนลักษณะสี่ส่วนนะคะ แขนกว้างสี่ส่วนนะคะ ความยาวของเสื้ออยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ เป็นเสื้อตัวเดียวนะคะ ราคาตัวละ สองร้อย บาทนะคะ มีหลายสีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวลีนำเสนอสีให้ดูนะคะ ใครสนใจสีไหนแบบไหนนะคะ ทักแชทเลยลีได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์นี้ อันนี้เป็นสีออกม่วงม่วงน้ำเงินนะคะ เป็นดอกไม้ใหญ่เลยนะคะ คอกลมเหมือนกันนะคะเหมือนกับมีกระดุมสองเม็ด แต่แขนตรงนี้จะเป็นสี่ส่วนนะคะ ราคาตัวละ สองร้อย บาทนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วนะคะ ความยาวของเสื้อเป็นเสื้อตัวเดียวนะคะ ราคาตัวละ สองร้อย บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเลยลีนะคะ อันนี้เป็นสีม่วงน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยลีได้นะคะ เป็นเสื้อตัวเดียวนะคะ เสื้อนำเข้าจากอินโดนะคะ หน้าอกอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วนะคะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ เล่นด้วยดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ตรงกลางนะคะ สีดำ เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ เป็นผ้าอินโดนะคะ ผ้าไม่ร้อนนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยลีได้นะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดง สีสวยมากนะคะ สีสดนะคะ เสื้ออินโดนะคะ สีไม่ตกนะคะ รับรองรับประกันคุณภาพนะคะ เนื้อผ้าเย็นสบาย ใส่สบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับอากาศบ้านเราเลยนะคะ หน้าอกนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก นะคะ ความยาวของเสื้อนะคะอยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วนะคะ ใครสนใจสีไหนนะคะ ทักแชทเลยได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili Shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ